สหประชาชาติบอกว่าเป็นวิกฤตการณ์ครั้งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วคนตายไปเกือบ สองหมื่น แล้วนะครับ อเมริกันบอกว่าไม่ได้แล้วตายมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว แต่หลังฉากจะส่งอาวุธให้อย่างที่เราเห็นนะครับ แล้วก็เล่นสองบทบาท หน้าฉากหลังฉากเราก็เข้าใจอยู่แล้วการเมืองโลกนะครับ ส่วนปฏิบัติการทางการรบเนี่ยก็เห็นชัดนะครับว่าอเมริกันเข้าไปช่วยเหลือเยอะมาก แล้วตอนนี้ก็เข้าไปในทะเลแดง ก็ช่วยอิสราเอลนั่นแหละครับ แล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ตัวเองด้วยนะครับ ปัญหาคือว่าไอ้การโจมตีด้วยโดรนเนี่ยหรือขีปนาวุธเนี่ยมันมันป้องกันได้ยากมาก อเมริกันอาจจะมีระบบยิงโดรนตกยิงขีปนาวุธตกแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนก็ออกไปเลยไปอ้อมไปเลย ก็สถานการณ์คงเป็นอย่างนี้สักพักหนึ่งจนกว่าจะปราบกลุ่มฮูตีได้ มันอาจจะต้องบานปลายไปที่เยเมน อเมริกันอาจจะต้องถล่มกลุ่มฮูตีโดยตรงมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญจริงๆบอกว่า ประเด็นแรกการประเมินผลกระทบจริงๆเนี่ย ยังทำได้ยากมาก เพราะมันเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ
อิสราเอลฮามาสเนี่ยตอนนี้นอกจากในพื้นที่ฉนวนกาซานะคะอาจารย์ก็ยังมีจุดที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือการโจมตีของกลุ่มฮูตีในทะเลแดงนะคะเพื่อต่อต้านอิสราเอลส่วนนี้ก็กลายเป็นความกลัวใหม่อีกนะคะว่านอกจากสงครามอาจจะขยายวงนะคะเพราะก็ทราบกันดีนะคะว่าผู้ที่ back กลุ่มฮูตีเนี่ยก็คืออิหร่านเอ๊ะจะเข้ามาร่วมวงด้วยไหมอีกด้านนึงไปกลัวเรื่องของ global supply chain กลัวผลกระทบด้านการค้าโลกมิติของเศรษฐกิจเดี๋ยวราคาน้ำมันพุ่งขึ้นมาอีกนะคะอาจารย์ประเมินจุดนี้ยังไงบ้างคะความเสี่ยงเรื่องของการโจมตีในพื้นที่ทะเลแดงแล้วก็การเสี่ยงที่จะขยายวงของสงคราม
เอ่อผู้เชี่ยวชาญจริงๆบอกว่า ประเด็นแรกการประเมินผลกระทบจริงๆเนี่ย ยังทำได้ยากมาก เพราะมันเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ เอ่อ เข้าใจว่าวันนี้บริษัทใหญ่ยักษ์ใหญ่อย่าง บี พี เนี่ยเพิ่งประกาศงดเดินเรือทั้งหมดนะครับ อ่าแล้วก็ ตัวเลขเนี่ย ที่จะต้องเดินทางเพิ่มขึ้นอีกสิบกว่าวันจะเป็นสามสิบกว่าวันนะครับแทนที่จะยี่สิบกว่าวันผ่านช่องทางเดิม ทางทะเลแดงคลองสุเอซอ้อมไปยังแหลมกูดโฮปเนี่ยมันใช้เวลานานขึ้นค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเกือบเท่าหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของราคาสินค้าบริการตรงนั้นก็จะมีปัญหาในระยะ ยาวก็คือต้อง quarter แรกนะครับ ไตรมาสแรกของปีหน้าเพราะฉะนั้นตัวเลขยังไม่ออกแต่ว่าประเมินกันว่า ค่าประกัน บางลำที่จะต้องฝากเข้าไปแล้วก็ การอ้อมนะครับที่ซับซ้อนขึ้นนะครับก็จะทำให้กระทบโดยตรงต่อสินราคาสินค้า นะครับแล้วก็พลังงานก็อาจจะเป็นอีกอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะกระทบเพราะต้องใช้ นะครับต้องใช้พลังงานมากขึ้นราคาพลังงานก็เพิ่มขึ้นตอนนี้ตัวเลขก็ขยับมา สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับยังยังยังถือว่าไม่มากนักแต่ว่าไม่มีใครรู้ก็กำลังติดตามกันอยู่แต่ว่าก็ขึ้นแน่เพราะฉะนั้นประเด็นที่สองคืออเมริกาถึงมองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นก็มันต้องรีบระดมกำลังนานาชาตินี่ระดมไปหลายประเทศนะครับอังกฤษแล้วก็พรรคพวกของเขานะครับรวมทั้งประเทศบริเวณนั้นเข้าไปแล้วนะครับวันนี้เริ่มเข้าไปปฏิบัติการเพื่อที่จะสกัดไม่ให้ฮูตีเนี่ยโจมตีเรือนะครับถ้าสำเร็จนะครับก็อาจจะไม่มีปัญหามากนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่ต้องตามดูแล้วก็แนวโน้มก็ถือว่าดีเพราะอเมริกันขยับแล้วนะครับส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับอีกหนึ่งกลุ่มเข้าไปละไปดูอย่างใกล้ชิดขึ้นนะครับแต่ว่าปัญหาคือว่าไอ้การโจมตีด้วยโดรนเนี่ยหรือขีปนาวุธเนี่ยมันมันป้องกันได้ยากมาก อเมริกันอาจจะมีระบบยิงโดรนตกยิงขีปนาวุธตกแต่ยังไงก็แล้วแต่มันอาจจะมีเรือบางลำที่อาจจะโดนเพราะฉะนั้นเรือส่วนใหญ่ก็เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนก็ออกไปเลยไปอ้อมไปเลยนะครับก็ก็สถานการณ์คงเป็นอย่างนี้สักพักหนึ่งจนกว่าจะปราบกลุ่มฮูตีได้ก็หมายความว่า ตอบคำถามคุณกีตาร์มันอาจจะต้องบานปลายไปที่เยเมน ไปปิดล้อมไปทำลายกลุ่มอเมริกันอาจจะต้องถล่มกลุ่มฮูตีโดยตรงมากขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าก็จะไม่กระทบกับส่วนอื่นๆนะครับใน
ค่ะ
เยเมนเนี่ยมันมีสงครามอยู่แล้ว นะครับอาจจะต้องไปตลบหลังฮูตีนะครับตอนนี้ฮูตีลุกไปข้างหน้าลงทะเลอเมริกันต้องเข้าไปตลบหลังนะครับอันนี้คงต้องดูรวมกับซาอุด้วยนะครับที่เข้าไปแล้วในเยเมนเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะลากพันธมิตรไปอีกหลายประเทศนะครับเราไม่เกี่ยวนะครับเราคงไม่ไปแล้วนะครับไปยุ่งเรามากนะครับเราเคยไปร่วมรบอเมริกันในอิรักคนไทยก็ตายมาแล้วนะครับเราคงไม่เอาแล้วนะครับมันคงวุ่นวายเรานะครับแต่รัฐบาลที่ตัดสินใจไป ตอนนั้นจริงๆเราก็บอกว่าไม่น่าจะดีนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าจำเป็นต้องไปก็หวังว่าจะไม่ทำคนที่เกี่ยวข้องกับตอนนั้นกับตอนนี้ก็น่าจะ กลุ่มเดียวกันบางส่วนนะครับก็ต้องดูให้ดี แต่ว่า ไม่น่าจะบานปลายที่น่าเป็นห่วงคือตัวประกันเนี่ยนะครับตอนนี้ สามคนที่ที่ถูกสังหารโดย อุบัติเหตุเนี่ยก็ก็น่าน่าเสียดายนะครับออกมาแล้วโบกธงขาวแล้วแต่ทหารอิสราเอลก็อยู่สภาวะที่เครียดจัดเหมือนกันก็ก็นึกว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม พวกสามคนนี้ก็เคยอยู่กับตัวประกันคนไทยนะครับเห็นมี
ค่ะ
ข้อสัมภาษณ์ของคนไทยว่ารู้จักเคยเห็นก็น่าเสียดายแล้วก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับในช่วงปลายๆคือมันประชิดตัวมัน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 ผกผันมากในการเข้าไปบีบตรงนี้นะครับแล้วก็การค้นพบอุโมงค์ขนาดใหญ่ยาวถึงสามกว้างถึงสามเมตรกว่ารถวิ่งได้เลยนะครับลึกห้าสิบกว่าเมตรยาวเป็น
ค่ะ
สี่ห้า กิโลนี่นะครับก็แสดงเห็นว่าพื้นที่ฉนวนกาซาเนี่ยยังต้อง เข้าไปเคลียร์กันอีกเยอะเข้าไปบริหารจัดการกันอีกนานนะครับเพราะฉะนั้นทางตอนใต้เนี่ย เมื่อถูกดันขึ้นไปทางตอนเหนือแล้วก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงต้องดูให้ดีสหประชาชาติบอกว่าเป็น เป็นวิกฤตการณ์ครั้งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วคนตายไปเกือบ สองหมื่น แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เด็กผู้หญิงเยอะตอนนี้ก็ต้องดูว่าจะฟื้นกันยังไงนะครับแต่ว่าก็เริ่มเห็นปลายทางแล้วนะครับอิสราเอลเริ่มถกเถียงกันเมื่อวานวันจันทร์นะครับเรื่องเกี่ยวกับ แนวโน้มรูปแบบของการฟื้นฟูพื้นที่เพราะว่าโดนแรงกดดันเยอะมากตอนนี้อเมริกันเนี่ยเดือดร้อนมากและกำลังทะเลาะเบาะแว้งกับยิว โดยเฉพาะอย่างน้อยๆหน้าฉากนะครับท่านผู้ฟังบอกว่าอาจารย์ หลังฉากเขายังดีกันอยู่อาจจะจริงนะครับแต่หน้าฉากเนี่ยอเมริกันบอกว่าไม่ได้แล้วตายมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แต่หลังฉากจะส่งอาวุธให้อย่างที่เราเห็นนะครับแล้วก็เล่นสองบทบาทแล้วก็เริ่มขัดแย้ง
บางคนบอกว่าเล่นละคร ค่ะ
ใช่ครับก็ก็เป็นอะไรที่หน้าฉากหลังฉากแล้วก็เข้าใจอยู่แล้วการเมืองโลกนะครับ ที่นายกไปพูดเร็วๆนี้แบบข้างหน้ายิ้มข้างหลังถือมีดจริงๆรูปภาพข้างหน้ายิ้มข้างหลังถือมีดเนี่ยผมใช้สอนหนังสือนะครับ ในวิชาผมมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับเรื่องการทูตก็เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นอเมริกันก็เดินสองขานะครับแต่ว่า ขาแรกหน้าฉากนี่ก็ขัดแย้งกันเอาเรื่องนะครับกับกับกับยิวนะครับมีการ แลกกันไปแลกกันมานะครับแล้วก็มันดูแล้วก็แนบเนียนพอสมควรดูแล้วเชื่อว่าอเมริกันก็เดือดร้อนจริงเพราะคนประท้วงกันเยอะมากเพราะว่าอิสราเอลเข้าไปไม่ยั้งมือเลยครับ ส่วนปฏิบัติการทางการรบเนี่ย ก็เห็นชัดนะครับว่าอเมริกันเข้าไปช่วยเหลือเยอะมากแล้วตอนนี้กำลังเข้าไปในทะเลแดงก็ช่วยอิสราเอลนั่นแหละครับแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ตัวเองด้วยนะครับการใช้อำนาจ hard power แบบนี้มันสะดวกมันง่ายสำหรับมหาอำนาจสำหรับอิสราเอล นะครับแล้วก็กลายเป็นปัญหาให้กับการเมืองโลกนะครับแม้แต่ฮามาสก็บอกว่ามันก็ไม่มีวิธีอื่นคนก็ไม่เชื่อฮามาสก่อนที่จะมีการโจมตีอย่างเงี้ยก็เลยต้องใช้ อำนาจทางการทหารและตอนนี้คนก็เข้าใจประเด็นแล้วฮามาสก็บอกว่าเห็นไหมถ้าผมไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่มีใครคุณกีตาร์ก็จะคงไม่มานั่งพูดเกี่ยวกับผมหรอกนะครับเรื่องพวกนี้มันทำให้เกิดปัญหาตามมาเรื่องก็ไม่มีข้ออ้างนะครับเพราะว่า
ค่ะ
คนเสียชีวิตไปขนาดนี้มันไม่มีเหตุผลแต่อย่างไรก็ดี การผสมอำนาจนั้นน่าจะดีที่สุดแล้วก็ใช้อำนาจทางการทหารให้น้อยหน่อยนะครับอำนาจขู่เข็นบีบบังคับให้น้อยหน่อยอ่าเขาบอกชาติที่โน้มน้าวคนได้เก่งก็มีแต่มีไม่มากอย่างที่ผมยกตัวอย่างสแกนดิเนเวีย อย่างนี้ก็พอมีนะครับอินเดียจีนในบางลักษณะนะครับคนก็ชื่นชมจีนในเรื่องพัฒนาเศรษฐกิจ ชื่นชมอินเดีย ประเทศที่ยากจนมากนะครับแต่เป็นประชาธิปไตยถึงแม้ว่าจะมีความรุนแรง ในการเลือกตั้งเป็นระยะระยะนะครับแต่คนก็ชื่นชมว่าก็ยังประคับประคองตัวเป็นประชาธิปไตยนะครับและมีความหลากหลายมีชั้นวรรณะต่างๆก็ยังไม่เกิดกลียุคสงครามกลางเมืองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ทำให้ เราเห็นถึงแม้ตอนหลังก็มีความสุดโต่งเยอะครับก็เราเราก็เห็นว่าอนาคตของ ของ ความมั่นคงเสถียรภาพโลกนี้น่าจะอยู่ที่การผสมอำนาจแล้วก็เจรจา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกัน มากขึ้นประคับประคอง ตัวไปคุณกีตาร์ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเราเปิดศึกกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในเมียนมาเนี่ยและเป็นพวกกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตอนนี้ดูไม่จืดแล้ว นะครับแต่ว่าตอนนี้เราประคองตัวเราก็คุยกับทุกฝ่าย
ค่ะ
เราก็พยายามเชื้อเชิญให้เข้ามาเจรจาสงบศึกปีหน้าเราก็หวังว่า ลาวเป็นประธานหมุนเวียนอาเซียนเนี่ยจะได้ ผลักดันเรื่องนี้ไปเพราะลาวก็มีซอฟต์พาวเวอร์เหมือนเหมือนกับเหมือนกับหลายประเทศนะครับลาวเป็นประเทศที่น่าสนใจมากนะครับ อีกหนึ่งประเทศที่ไม่มีกำลังทางการทหารที่เข้มแข็งแต่มีอะไรบางอย่างที่โน้มน้าวคนได้วิธีการวัฒนธรรมความคิดนะครับเราก็หวังว่าลาวเป็นประธานหมุนเวียนจะเป็นโน้มน้าวหลายๆกลุ่มใน ในเมียนมาแล้วโดยเฉพาะลาวนี่เป็นเพื่อนสนิทกับจีน อ่าลาวก็จะดึงจีนเข้ามาลาวเป็นเพื่อนสนิทกับไทยก็จะดึงไทยเข้าไป และจะทำ <coughs> โทษครับและจะทำให้ลาวเนี่ย กลายเป็น ประเทศที่มีซอฟต์พาวเวอร์ในการไปโน้มน้าวทหารพม่ากับกลุ่มกองกำลัง พี ดี เอฟ เอ็น ยู จี แล้วก็อีกหลายสิบกลุ่มชนกลุ่มน้อยซึ่งแบ่งเป็นสามก๊กก๊กพม่าก๊กองซานซูจี พี ดี เอฟ แล้วก็ชกก๊กชนกลุ่มน้อยอีกหลายกลุ่มเนี่ยมาคุยกันจริงๆจังเพื่อเริ่มที่จะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง นะครับเริ่มต้นที่การเจรจาหยุดยิงก่อนนะครับในรัฐใหญ่ๆซึ่งตอนนี้กำลังโจมตีเมืองเศรษฐกิจกำลังยึดเมืองใหญ่ถ้ายึดเมืองใหญ่ได้นี่จะยุ่งกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้โจมตีโรงงานใหญ่ๆหลายโรงงานแล้วนะครับเราเรากำลังดูว่าเมืองลอยก่อเนี่ยนะครับจะถูกยึดได้ทั้งหมดเมื่อไหร่ ข่าวกรอง ของหลายประเทศกำลังจับตาดูอยู่นะครับพรรคพวกของพวกเรา ในพื้นที่ในเมียนมาบอกยึดได้ไปกว่าครึ่งแล้วนะครับเมืองลอยก่อจะเป็นเมืองแรกเลย ที่เป็นเมืองเศรษฐกิจขนาดใหญ่ นะครับที่ถูกยึดได้นะครับอันนี้จะเป็นปัญหามากนะครับและต้องจับตาดูท่อส่งก๊าซอย่างที่เราเคยคุยกันในรายการนี้ นะครับ
ค่ะ
เมื่อคราวก่อนเราคุยกันถึงเรื่องการโจมตีเขตเศรษฐกิจถูกไหมครับคราวนี้เห็นได้ชัดเลย
ใช่ค่ะ
กลับมาเนี่ย โรงงานโดนโจมตีแล้วโรงงานปูนซีเมนต์โดนโจมตีแล้ว ต่อไปถ้าท่อส่งก๊าซโดนโจมตีถ้าเมืองใหญ่อย่างเช่นลอยก่อโดนยึดไม่ได้หมดจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มยุ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทหารเมียนมาก็ต้องหาทางในการเจรจาสงบศึกตอนนี้อ่อนแรงลงไปเยอะเสียกำลังลงไปมากกำลังระดมเกณฑ์เข้ามาใหม่แล้วก็คงไม่มีทางหนีหลังชนฝาก็คงต้องสู้นะครับก็คงจะยับเยินกันทั้งสองฝ่ายเราต้องรีบไปตัดตอนตรงนั้นเราหมายความว่าอาเซียนนะครับ หมายความว่าอาเซียนหมายความว่า เก้าประเทศสิบประเทศเนี่ยนะครับรวมทั้งติมอร์ที่เป็นสมาชิกใหม่เนี่ยเราอาจจะไปดึงจีนดึงญี่ปุ่นซึ่งเป็นตัวแสดงสำคัญมากทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนเนี่ยเข้าไปค้าขายกับในเมียนมาท่วมหัวแล้วนะครับแล้วก็ยังมีชาติอเมริกันอเมริกานะครับซึ่ง สนับสนุนอยู่เบื้องหลังในหลายรูปแบบนะครับและยังมีอินเดียเพื่อนบ้านติดกับเมียนมายังมีบังคลาเทศอีกต้องไปดึงเข้ามานะครับและถ้าคุยกันได้จริงๆก็มาคุยเมืองไทยเนี่ยครับ แล้วก็ แล้วก็เริ่มหาทางยุติ ความรุนแรงชั่วคราวไปก่อนนะครับแบบอิสราเอลฮามาสนะครับขอสักสามวันห้าวันไปก่อนตอนนี้ระดมถล่มกันใหญ่เลยนะครับแต่พอหยุดได้ปุ๊บเนี่ย ไอ้ ยู เอ็น บอกว่า ห้าแสน คนที่หนีออกไปแล้วเนี่ยหนีออกจากบ้านตัวเองไปแล้ว ห้าแสน คนตอนนี้ครับในเมียนมาเนี่ยก็จะชะงักแล้วก็อาจจะกลับไปดูสมบัติตัวเองที่บ้านอีกถ้าหยุดยิงแล้วเขากลับไปดูก็เป็นห่วงบ้านเขานะครับเขาก็จะได้กลับไปไม่พลัดถิ่นไม่งั้นเขาจะทะลักมาไปบังกลาเทศเป็นล้านแล้วจะไปอินเดียอีกหลายแสนมาเมืองไทยเป็นแสนแล้วนะครับแล้วก็อยู่เป็นล้านอยู่แล้วเพราะว่าเครือญาติเขาอยู่ที่นี่นั้นเราต้องหยุดตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ให้มีหยุดยิงชั่วคราวแล้วก็เริ่มเจรจานะครับว่า ว่าจะถอยกันคนละก้าวยังไง นะครับจะเลือกตั้งจะเดินหน้าเลือกตั้ง หรือว่าจะเลื่อนเวลาออกไปนะครับและสุดท้ายก็ไปคุยกันเรื่องข้อตกลงปางหลวงข้อตกลงที่ทำให้เมียนมาเนี่ยเป็นสหพันธรัฐนะครับซึ่งตอนนี้แนวโน้มมันก็เป็นไปได้มากขึ้นเพราะว่าฐานเมียนมาบอก เองแล้วว่าผมคุมไม่ได้แล้วครึ่งกว่าประเทศ นะครับชนกลุ่มน้อยยึดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปไกลกว่านี้ นะครับสู้รบกันดุเดือดในเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็เจรจาซะเลยว่า เป็นสหพันธรัฐได้ไหมนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยโอเคแล้วสิบเจ็ดกลุ่มเนี่ยครึ่งหนึ่งบอกได้ผมโอเควางอาวุธแล้วเดี๋ยวไปเจรจาอีกครึ่งหนึ่งบอกไม่ได้ผมผมไม่วางผมสู้อยู่ในครึ่ง
นั่นสิคะ
หลังเนี่ย ในครึ่งหลังเนี่ยมีอเมริกันมีพันธมิตร
จุดที่น่าสนใจคือ รัฐบาลอยากจะเจรจาแต่กลุ่มชาติพันธุ์เขาจะยอมเจรจาด้วยไหมคะในสถานการณ์ที่เขาดูได้เปรียบอะค่ะอาจารย์
ต้องไปคุยกับลูกพี่เขาที่ส่งอาวุธให้เขา ส่งกำลังใจให้เขาต้องไปคุยกับลูกพี่เขาต่างประเทศซึ่งคุยยาก ซึ่งมองว่านี่เป็นโอกาสดีนาทีทองต้องกำจัดทหารพม่าออกไปเขาเชียร์กันใหญ่แล้วว่าทหารพม่าแย่แล้วกลับบ้านเก่าไปแล้วไซโยนาระกู๊ดบายนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่จริง คนที่รบทหารพม่าบอกว่าอาจจะไม่จริงทหารพม่าเดี๋ยวจะกลับมาใหม่อาจจะฟื้นตัวเพราะว่าเขาก็ไม่มีทางหนีเข้าหลังชนฝาเดี๋ยวเขาจะสู้แล้วเขาจะระดมกำลังเพราะฉะนั้น ต้องไปคุยกับทางฝ่ายที่ไม่ยอมเจรจา ก็คือกองกำลังประชาชนเขาแค้นมากเขาบอกทหารพม่ากระทำกับเขามายาวนานเขาตอนนี้เป็นจังหวะที่ต้องเอาคืน นะครับแล้วกำลัง ดีวันดีคืน ปฏิบัติการสิบ ยี่สิบเจ็ดวัน เดือนตุลา เดือนสิบวันที่ยี่สิบเจ็ดทำให้เขามีกำลังใจผสมกำลังของกองกำลังชนกลุ่มน้อยสู้ทหารเมียนมาได้เป็นครั้งแรกเขากำลังเรื่องอะไรจะหยุด คุณกีตาร์เขาบอกเรื่องอะไรจะหยุดคุณมาพูดอย่างเงี้ย คุณเป็นพวกเราหรือเปล่าใช่ไหมครับเนี่ยต้องคุยกันดีๆคุยกันดีๆว่าถ้ามันเดินไปไกลกว่านี้มันอาจจะเริ่มถดถอยกลับไปแพ้อีกนะครับหรือว่าไม่มีใครชนะ คุยกันเลยดีไหมคุยกันตอนที่คุณได้เปรียบเนี่ยคุณมีภาษีนะ นะครับคุณกำลังชนะเนี่ยคุณเข้าสู่โต๊ะเจรจาเนี่ยคุณอาจจะต่อรองกับทหารเมียนมาได้มากกว่าที่คุณคิดนะ เรื่องพวกนี้ต้องมีคนกลางต้องต้องส่งพรรคพวกคุณกีตาร์เนี่ยเข้าไปคุย
ค่ะ
นะครับเป็นคนกลางเจรจาเก่งๆซึ่ง หลายประเทศทางยุโรปเนี่ยเขาเสนอตัวอย่างนอร์เวย์นะครับสวีเดนเนี่ยพวกนี้เขาเสนอตัวเป็นคนกลางนะครับอย่างศรีลังกาพยัคฆ์ทมินีแลนด์มาเจรจาบ้านเราก็จริงแต่นอร์เวย์มาเป็นโต้โผใหญ่ในการจัดก็ได้รับรางวัลไปนะครับอย่างนี้เป็นต้นผมก็คุยกับทีมพวกนี้มานะครับที่เขาเข้ามาเจรจาให้กับชาติต่างๆทีมของเนลสันแมนเดลาที่ในแอฟริกาก็มาเมืองไทยบ่อยนะครับเป็นเพื่อนๆกับเพื่อนๆผมก็คุยกันดู หลายครั้งว่าเขาเจรจากันยังไงเราก็เรียนรู้ นะครับจากเขาได้ได้เยอะจริงๆคนไทยก็เก่งเรื่องเจรจาเยอะนะครับเพราะว่า ซอฟต์พาวเวอร์เราก็คือกลางๆ ทุกฝ่ายก็จะเชื่อว่าเราไม่ได้พวกใครเลย
ค่ะ
เออ
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเราไม่มีพวกหรือเปล่าถ้าคิดอย่างนั้นแต่ว่าเขาบอกว่า เราเนี่ยไม่
จะเป็นกลาง
ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าข้างใครจริงๆจังๆเราก็ลู่ลมไปซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเราลู่ลมจริงหรือเปล่าแต่ว่าเรารักษาผลประโยชน์ของเราคือไม่ไม่ไม่ก่อศัตรูมากกว่า แล้วเราก็คุยกับทุกฝ่าย
ค่ะ
นะครับแต่บางครั้งเราอาจจะเอียงไปฝ่ายนั้นไปฝ่ายนี้ยกตัวอย่างเช่นพอเกาหลีเหนือบุกเกาหลีใต้เราก็ไม่ไหวแล้วเราก็ต้องไปช่วยอเมริกันรบยันเกาหลีเหนือไว้เพราะว่าเดี๋ยวเกาหลีเหนือบุกลงมาเป็นคอมมิวนิสต์หมดเราอยู่ไม่ได้เราคิดอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เรากำลังได้รับความ เชื่อถือพอสมควรในอดีตแล้วเราถ้าเราสร้างความเชื่อถือมากขึ้นในเมียนมาเสนอให้เขา ฟื้นฟูเขานะครับแล้วก็เสนอว่าเราเป็นตัวกลางเพราะเขาก็คุยกับเราทุกฝ่ายเนี่ยแสดงความจำนงที่จะคุยกับไทย เราอยู่ดีๆจะไปเรียกร้องให้เขาคุยไม่ได้ซอฟต์พาวเวอร์คือมันอยู่ที่เขา อันนี้คืออาจารย์โจเซฟนายเขาบอกคุณกีตาร์ จะพูดยังไงเขาไม่ฟังก็ไม่ฟังแต่เขาฟังนะครับเขาฟังคุณกีตาร์เองนั่นแหละสำเร็จเขามาเชิญไทยไปคุยอองซานซูจีบอกมาได้ไปคุย ฐานเมียนมาบอกมาได้ไปคุยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เขาอยากจะคุยเขา เขาตัดสินใจเองเราไปบอกเขาว่าเราอยากจะคุยเขาบอกเขาไม่คุยหรอกกับอินโดนีเซียเขาไม่คุยมาเลเซียเขาไม่คุย สิงคโปร์เขาไม่คุยเพราะอะไรเขาบอกว่าไม่ใช่พวกแล้วยังไปว่าเขาอีกยังไปด่าเขาอีกยังไปยึดทรัพย์เขาอีก นะครับอีกพวกนึงก็บอกไม่คุยกับฐานเมียนมาเพราะว่าใช้กำลังใช้ความรุนแรงคนตายเยอะแล้วก็ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมถอยมีเศรษฐกิจมโหฬารซับซ้อนก็ไม่คุยคุยไม่ได้ เพราะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าคุยผ่านไทยแล้ว ก็กลายเป็นว่าในรอบหลายปีเนี่ยคุยผ่านไทยเยอะจนถึงขั้นเริ่มตกผลึกแล้ว ไทยเราก็ล่างๆ ข้อตกลงต่างๆไว้ให้แล้วนะครับแต่ว่าต้องแล้วแต่เขามันเป็นเรื่องอนาคตที่เขาต้องกำหนดเอง และอีกอย่างนึงครับ
ค่ะ
ทันทีที่คุณกีตาร์แสดง จุดยืนหรือว่าเขาเรียกอะไรนะแบไตใช่ไหมครับ ว่าคุณกีตาร์ มีผลประโยชน์เรื่องนี้ นะครับคุณกีตาร์ ทำป๊อปไปแกนด้าคุณกีตาร์ อยู่เบื้องหลังเอาซอฟต์พาวเวอร์มาเล่นแบบนี้เนี่ยไอ้ตรงนั้นจะหายไปเลยอำนาจตรงนั้นจะหายไปเลย มันต้องมันต้อง มันต้องมาจากใจจริงๆมาจากธรรมชาติจริงๆแล้วการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยคนไทยจะดูเหมือนกับว่า อะไรนะฮะ sincere เหมือนกับว่าคนไทยเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเบื้องหลังมาก คือคบใครก็
มีความจริงใจ
อ้าจริงใจ
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะแต่ว่าเขาเชื่อกันว่าคนไทยเนี่ยค่อนข้างจริงใจในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ อันนี้มันมันเป็นเรื่องที่เป็นแบรนด์เขาเขามองว่าคนอิสราเอลเนี่ย อืมเรายังไม่เราไม่อยากพูดอะไรนะอินเดียเนี่ยอืมจีนเนี่ยอืมอเมริกันอืมใช่ไหมฮะเออนี่ไม่รู้อะไรไปแปลเองนะ
แต่นั้นก็ซอฟต์พาวเวอร์เราใช่ไหมคะอาจารย์บทบาทแล้วก็คือความเชื่อถือในเวทีระหว่างประเทศในฐานะที่เป็นประเทศที่ดูมีความจริงใจอันนั้นซอฟต์พาวเวอร์เราด้วยไหมคะอาจารย์
อ่า ใช่ครับไม่ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนมายังไงฝ่ายไหนก็แล้วแต่นะครับไอ้ตรงนี้มันยังอยู่เยอะเลยนะครับอันนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ
และถ้าเอาตรงนี้ไปใช้นะครับแต่ทันทีที่เราใช้แบบไม่ระวังเผยไตมาวันนั้นน่าจะหายไปเลย